สวัสดีครับ มาพบกับเราที่ยะลาย่งฮวดครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำกระเบื้องขนาดไซส์ ห้าสิบ เซนหรือเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ยี่สิบ นิ้วก็ได้ครับ แล้วก็กระเบื้องขนาด ห้าสิบ เซนนี้มันจะมีหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวตัดขอบด้วย เวลาลูกค้าไปปูแล้วขอบจะสวยมากขอบจะชิดอย่างที่ลูกค้าต้องการเลยครับผม รูปแบบขนาดไซส์ ห้าสิบ เซนนี้ ลูกค้าสามารถไปปูได้ทั้งปูพื้นหน้าบ้านหรือว่าที่จอดรถได้นะคะ แล้วก็หน้ากระเบื้องนี้มันจะมีตัวหน้าคอกซี่ด้วยเขาเรียกว่าคอกซี่เป็นตัวหน้าแววนะครับ อีกอย่างนึงจะเป็นตัวแบบหน้า matte นะครับซึ่งลูกค้าสามารถไปปูที่จอดรถได้นะครับ แล้วก็อีกลายหนึ่งก็จะเป็นลายไม้นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวหน้า matte ด้วยนะครับ แล้วก็ลายนี้ลูกค้าสามารถไปปูห้องครัวห้องโถงได้อย่างที่ลูกค้าต้องการเลยครับผม และลูกค้าสามารถสั่งออนไลน์ส่งทั่วไทยกับยะลาย่งฮวดได้นะครับ แล้วก็สามารถติดต่อทางเพจยะลาย่งฮวดได้ห้าช่องทางครับผม แล้วก็ถ้าลูกค้าสนใจยังไงติดต่อ inbox มาหาเราได้เลยนะครับสำหรับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ